สวัสดีครับ เช้านี้เรามาพบกันดื่มกาแฟลงกล้องส่องพระนะครับ ก็วันนี้จะให้ชมพระหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ หลวงพ่อปานวัดบางนมโค <coughs> พระของท่านก็สร้างประมาณปี สองสี่เจ็ดแปด เรื่อยมาจนถึงปีสองสี่แปดหนึ่งนะครับ หลวงพ่อปานวัดบางนมโค ก็ท่านก็เป็นเจ้าอาวาสรูปที่สามของวัด ก็ได้มรณภาพ ไปก็ปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ ก็เพราะฉะนั้นพระของท่านก็สร้างตั้งแต่ปี สองสี่ เจ็ด เจ็ดแปด มาถึง สองสี่แปดหนึ่งนะครับ ก็พระของท่านก็มีพุทธคุณ เด่นทางเมตตาแคล้วคลาดนะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผม หลวงพ่อปานที่ผมจะให้ชมนี้มันเป็นพิมพ์ไก่หางห้าเส้นนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนี่ครับ พิมพ์หางไก่ห้าเส้น อันนี้ก็ด้านหลังนะครับ ที่เห็นนูนๆนั้นก็คือพระของท่านจะอุดผงนะครับก็รูไปอุดผง เป็นเนื้อดิน ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ธรรมชาติครับ แล้วก็จะเป็นเสี้ยนๆนะ ธรรมชาติ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ นี่ก็คือด้านข้างให้เพื่อนๆได้ชมกันนี่ครับ ผงของท่านก็จะเป็นแบบนี้ที่อุดผง จะออกขาวขุ่นๆนะครับ ตรงนี้สวยงาม ผงยังเต็ม ไก่หางห้าเส้นนิยม หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ ก็ให้เพื่อนได้ชมกัน พระสวยๆพุทธคุณดี ด้านหลัง สวยงาม พระองค์นี้ยังสมบูรณ์อยู่เลยนะครับ สวยงามมาก ขอให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับสำหรับพระหลวงพ่อปานวัดบางนมโค พุทธคุณดีครับ แคล้วคลาด ก็โชคลาภแคล้วคลาดโชคลาภเมตตา <coughs> ก็ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ให้เพื่อนชมกัน แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเที่ยวหน้ามีพระอะไรที่ว่า สวยๆดีๆจะมาให้เพื่อนได้ชมกันใหม่นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามาชมกัน ดื่มกาแฟลงกล้องส่องพระหลวงพ่อปานวัดบางนมโคเช้านี้ขอบคุณมากครับ